อุ้ย เนี่ยบังเนี่ยบัง เนี่ยไปเนี่ยไป
ยันจะจมแล้ววะ
ทำได้แล้ว
ถืออยู่
เฮ้ยลงไปแล้วลงไปแล้วเอา
มาเห็นแล้วมาเห็นแล้ว เฮ้ยได้บ่
ว้า
บ่ได้บ่ได้
เฮ้ยไหนลง
มัน นี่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 
ไหนลงเอาน้ำเย็นมาแล้วครับน้ำเย็นไล่แล้วครับผม
ได้หรอได้วะ
ได้บ่
ได้ปะ
บ่ได้หาม
บ่ได้บ่ได้
เฮ้ยนี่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 
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไอ้วัดไอ้วัดนี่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 
น้ำเย็นน้ำเย็น
กูย่านเถือกหมา
เอาละครับมากัน
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ลอยเต็มอยู่ <laughs> เอา ว่ามันสาวไอ้น้ำ สวัสดีครับสวัสดีครับผมบ่าวแหยมอีสานซิตี้ครับผม มื้อนี้กับไฟไต้แมงนะครับ แมงบ่เข้าครับผม แมงบ่ถือจ้าตัวเลยมีแต่แมงกินบ่ได้ นะครับ บ่ถือจากตัวครับ มีแต่แมงกินนุ่นดำ แมงดากับบ่มา เราจะเปลี่ยนแผนนะครับเราจะพากันออกหาหนูหาไต่กบไต่เขียดนะครับ มาดูกันครับก็นี่สิมานบ่มานครับ ก็ไปสมทบกับก๊อฟล้อมมาสูนะครับกับบ่าววัดพุ่นละครับอยู่ทงนาพุ่นละครับผม ยังไปสมทบอยู่พุ่นครับ มานำกันครับมื้อนี้สิมานบ่มานครับผม นี่ครับน้ำเย็นครับน้ำทีมเก่าครับผม ไปออกนอกทงครับผม เตี้ยน้อยครับ ครับเตี้ยน้อย กาลงครับผมไปสามกาลง เสือดำครับ เริ่มออกเดินทางนะครับผมออกเดินทางหาหนูครับ อย่างนี้จักสิมาโนมัน มากับก๊อบล้ำศูนย์ครับกับบ้าวัด
สวัสดีครับ
ใช่
น้ำทีมครับน้ำทีมน้ำเย็นครับเหมือนเดิม
เนี่ย น้ำเย็นครับ เตี้ยเตี้ย ลงลงลง
กินน้ำกินท่าแล้วครับผมก็ที่เดินทางนะครับ
ดำดำดำ
โอ้พูด
เออเออเออ
ไต่แมงเลยวะเนาะ
ลงลงลง
พูดไต่แมง
เออเออเออ
สิเลาะไปตามข้างห้วยข้างน้องนะครับเพราะว่าหนูจะอยู่แถวข้างน้ำ เพราะว่าเพิ่นไถนาไถหุดบ้านเขาเรียบร้อยนะครับ ครับผมก็มาถึงฝั่งสาแล้วนะครับ หนูโดดลงน้ำครับผม มาดูทำกันครับพี่น้อง ตอนนี้
พวกน่ะเตี้ยเตี้ยอยู่พวกน่ะ
มากำลังอ้อมนะครับ
อ๋อเราทางนั้นนะเตี้ย
อ้อมหนองอยู่ โผล่แล้วโผล่แล้ว
เป็นไปทางหมูเตี้ยกัน
เดี๋ยวมันกวนทั้งนั้นแหละมันขึ้นทั้งนี้แหละ
ดำเอา ดูเขาดำมึงอ่ะ
ครับตอนนี้มาก็เล่นอ้อมนะครับอ้อมข้างห้วยอยู่ เมื่อกี้เห็นโผล่แล้วนะครับ หนูโดดลงน้ำ เมื่อกี้นี่ว่ามันใจที่ขาดแล้วเดี๋ยวโผล่ขึ้นมา
มันขึ้นฟังเหรอวะ
ว้าวว้าวว้าว
ไปอย่างนี้มันขึ้นมาเฮี้ยงเลย
ว้าวนี่ขึ้นดอกก็
คุณมันไปทางพุ่นเราบอกเตี้ยแล้วละจุเตี้ย
ฮะ
เงี้ยสาดบ่ดีนะมีไฟเงี้ยสาดอ้อมสาว บอกลงขึ้นมาไป
มาแล้วครับพี่น้องครับเห็นแต่ดังนะครับ มาแล้วครับมาแล้วครับน้ำเย็นน้ำเย็น หนูครับ เห็นแต่ติง เห็นแต่น้ำดินนะครับ
เห็นตัวปะ
เห็นร้อยมันนี่แหละ
กัน
โอ้ย
โอ้เห็นมั้ย
ร้อยมันนี่เมื่อกี้นี่ ตื่นมาแล้วเดี๋ยวมันก็โค่น
เห็น
เอาหญ้าขนาด
ดังมันเสื่อน
นี่น้ำเย็นกำลังลอยหานะครับผม
โอ้ยขึ้นแล้วบ่
ว้าวว้าวเดินทันอยู่เมื่อกี้ว่าน่าจะขึ้น มันติดที่ปลายหญ้าแล้วเมื่อกี้นี่
หมดโดนนี่เด้ลูกอะไร
เออมันหายใจมันมุดโดนอยู่เด้แต่มันที่โพดมองได้เท่านั้นแหละ
โอ้ยอาศัยใบบัว มันได้ตายเลยแม่ดอกเนี่ยหาเบิ่ง
ครับ ทีมงานมาเตี้ยน้อยเสื้อดำ น้ำเย็นครับ ลาดตระเวนอ้อมหนองนะครับผม
เนี่ยหาเบิ่งมันตายเลยแม่ดอกอยู่ใต้ใบบัว
มาดูน้ำกันครับ จากที่ได้ไม่ได้พวกพี่น้องครับมันหก น้ำเย็นก็ลาดตระเวนไปเรื่อยนะครับผมคนมันมีวี่แวว ลอยมาแล้วมันหายใจแล้วมันมุดลงไป
ยังยัง ไหลลงไป นะ ยัง ไป
เสือเตี้ย เสือเตี้ยเป็นไงเสือเตี้ย เดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ขึ้น ใจเย็นครับ น่าจะมีเฮ
มัน
ครับพี่น้องครับเห็นแล้วครับ
เฮ้ย
เห็นบ่ไหนวัด วัดเห็นดังบ่นั่นละ โอ้บ่ถึก
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ครับเอาครับน้ำเย็นลงไปแล้วครับผม
ได้เหรอ
ไปให้น้ำเย็นหา
เมียงมีเยอะจมน้ำเด้อ
น้ำเย็นเห็นว่าน้ำเย็น น้ำเย็นกำลังหาครับผม
เนี่ยบังเนี่ยบัง เนี่ยไปเนี่ยไป
ยันจะจมเหรอวะ
น้ำเย็นกับคาบ บ่ถือครับผม
เนี่ยว่าปั๊บเนี่ยว่า มันตื่นหมานบ่ปกติ
หมามันกันเนาะ
มันถือกอยู่ว่างหันน่ะ ยันแต่มันจมลงละ
โอ้ยบาวัดอย่างติ๊กยิงครับผม <laughs> อยากถือว่าถือพี่น้อง ยิงซ้อยมา
เฮ้ยโอ้เลี้ยงนั่งกระติกนี่บ้าวัดยืนหนึ่งนะครับ
นะครับ
เนี่ยอ้อมเลยเนี่ยไฟอ้อม
เดี๋ยวน้ำเย็นกำลังลงไปหาอีกรอบนึงครับผม
อ้อมไปไกลไหมครับ
เอาเป็นกำลังใจให้มาทีมงานบ่าวแหยมได้พี่น้องเด้อครับทีมงานหมาพานครับน้ำเย็น
อย่างแต่ว่ามันลักปลาคนเหนียว
นี่ต้องหันหน่อย
บ่เห็นอยู่พี่น้อง คือเงียบโดนแต่ก็
จังหวะ
มันจม
ครับขยับไปพูดนะครับขยับไปอุ้มมุม หมากับเมียเราลอยน้ำแต่ลอยน้ำกับเมียบ่แห้งแล้ว <laughs> ใส่คุ้มหนูอีกเสือดำครับดักตรงนี้
มันจมน้ำอยู่ครับ
จังว่าเดี๋ยวมันถึกเต็มๆแนวหั่นน่ะ
นั่นบ่ อย่างติ๊กถือหัวว่าดีบ่
แม่น
ครับน้ำเย็นกำลังลอยหาเรื่อยนะครับผม วันนี้มีเวียว
เคยปล่อยมาขับ
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
นั่นยัง
ได้แล้วได้แล้ว
ใบบัวใบบัวใบบัว
โอ้ยหามเลย
มันตาฟ้ากันสปอร์ตไล่ซ่องตา รอแป๊บนึงครับ เอาละครับพี่น้องครับร้อยมาแล้วครับ น้ำเย็นน้ำเย็นเห็นบ่น้ำเย็นพูนพูนพูน
เดี๋ยวมันจะมุด
มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันหายใจไม่ได้แล้ว
ถืออยู่หั่น
เฮ้ยลงไปแล้วลงไปแล้วเอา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 
มาเห็นแล้วมาเห็นแล้ว เอ้ ยเฮ้ยได้บ่
บัว
บ่ได้บ่ได้
เฮ้ยใส่ลง
มันมุดแล้วนี่นี่นี่
ใส่ลงใส่ลงลงลง
นี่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 
โอ้ทางพี่แม่
โอ้บอกลง
โอ้ยหลงอีหลีแล้วมึงอ่ะ
ลงทางแล้วครับอันหมาอุ้ยหมาฟางไฟ
ครับครับครับอ้อมอ้อมทั้งหมดครับ
เอาหมดแล้วบ่
ดัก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 มุดมุด
บ่ หมาลงสวนหนูอยู่ ครับอ้อมอ้อมอ้อม
มันมุดมันมุด
ครับอ้อมหุ่นแม่
นี่ละเปิดรับพี่
อ้อมไป
หมามันอันหายใจไม่ได้แล้ว นะครับพี่น้องครับรถน้ำกันครับผม นาทีระทึกครับการลงไปเซฟครับผมไม่ได้เลย <laughs> ลงไปชาร์จครับ
เนี่ยเนี่ย
อาที่ผิดชาร์จเล็กน้อย
มึงทั้งหมด ลัดไปน้ำ
เออ
แม่นะ
เอาน้ำเย็นมาแล้วครับน้ำเย็นไล่แล้วครับผม
ได้หรอได้บ่
ได้ปะ
ได้ปะ
บ่ได้หามเลย
บ่ได้บ่ได้
เฮ้ยนี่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 
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไอ้วัดไอ้วัดนี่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 
น้ำเย็นน้ำเย็น
กูย่านถึกหมา
เอาละครับมากัน
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
มากันลอยเต็มอยู่ <laughs> เอา ว่ามันสาวไอ้น้ำ
เนี่ยมึง
ว่าน้ำเย็นขึ้นมาก่อนกันลอยหายเรื่อยนะครับ
กอบย่างทางบนตากไปทางบน ยับไปยับไป
กาลงเข้าไปชาร์จ บ่ถึกนะครับกาลงเข้าไปชาร์จหนูกัดบ่ถึกหนูมุดก่อน ตอนนี้ใบบัวมันขยับมันเมืองยากแล้วเป็นเฮ้ยเฮ้ยน้ำเย็นน้ำเย็นน้ำเย็น เจ้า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 
เฮ้ย
เจ้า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  นี่ครับ พอแล้วครับพี่น้อง
เข้า
โอ้ยหนูนี่แล้วเนาะ
โอ้ก็แล้ว
คือไปเห็น
เฮ้ย หนูขึ้นมาทางนี้นะครับผม
คือไปเห็น คือไปเห็น
โอ้เดี๋ยว มันมุดอีกแล้วมันหายใจได้แล้ว เอาลุ้นน้ำกันครับผมน้ำเย็น กับเจ้าน้อยกับ กำลัง มาตะเวนอ้อมอีกแล้วครับมุดลงไปอีกแล้ว คนหนึ่งผมกับผมมีมือตีนะครับ <laughs> มือหนึ่งถือกล้องก็เลยว่าได้
ไม่เห็นแล้วนะ
แม่นหนูลอยมาจังๆแล้ว มันมุดมันก็ที่ถอยขึ้นมากับ เฮ้ยได้แล้วครับโอ้
ได้แล้วได้แล้ว
น้ำเย็นน้ำเย็น
ได้แล้วครับผม
พอแล้วพอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอ
เดี๋ยวเอา
เอาแม่พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอาขึ้นโคก
บักดำ
เอามันขึ้นโคกก่อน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 
ดำดำดำพอแล้วน้ำเย็นไปไป ดำดำ
เดี๋ยวมันขึ้นโคกก่อนมันขึ้นโคกก่อนเดี๋ยวมันเขาเองดอก มาได้แล้วครับผมได้แล้ว
พอแล้วพอแล้วจะหยัดกัน
เบิ่งดำ
โอ้
นี่บักดำเลยไปแล้ว
โอ้ยอัน
พอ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 
มันก็ไม่ได้กัดเราเนาะ
พอแล้วพอแล้ว
โอ้ครับวันนี้ก็หมานนะครับผมหนูตัวนึงตัวใหญ่นะครับ ทีมงานมันก็ลงลุยแบบโอ้ระทึกใจขนาด <laughs> เอากลับบ้านก่อนครับผมได้ตัวเดียวนี่แหละครับพอได้อยากได้กินเนาะพี่น้องเนาะมาหาอยากหากินครับผม กลับมาถึงบ้านแล้วครับผม ผลงานก็ได้หนูตัวนึงแล้วครับ จนเมียจนล่าครับผมหมาโซซิไลได้ลงน้ำโอ้ สนั่นหวั่นไหวครับมื้อนี้น้ำเย็นสู่เต็มที่กับทีมงาน ลงไหลในน้ำ สำหรับคลิปนี้ครับผมขอฝากไว้สำนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้บ่าวยำนะครับ วันนี้บ่าวยำพ่อทีมงานขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับผม